เขมรอวดสนามบินใหม่ เขาบอกว่าใหญ่กว่าสนามบินสุวรรณภูมิ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไม่นำเสนอไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เขมรเนี่ยกำลังอวดสนามบินใหม่ หลายๆ เพจเขมรเนี่ยก็บอกว่าใหญ่กว่าสนามบินสุวรรณภูมิ จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปจอดที่สนามบินแห่งใหม่ของกัมพูชาเนี่ยแซงประเทศไทย ว่าอย่างนั้นนะครับ ผมไปดูในเพจเขมรหลายๆ เพจเนี่ยเหมือนเขาเห่อกันจริงๆ นะครับ เหมือนเขาไม่เคยเห็นน่ะ ขนลูกขนหลานไปนะครับ เอาเสื่อ เอาหมอน ถอดรองเท้าบ้างอะไรบ้าง ขึ้นไปนั่งดู เหมือนไม่เคยเห็นสนามบินน่ะ เอาง่ายๆ คือเหมือนไม่เคยมีสนามบินน่ะ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับทุกท่าน
ចាំមួយមួយយាយ។ យាយអញ្ជើញមកពីណាវិញ?
ចា ខ្ញុំមកពីស្អាងនេះ។
មកពីស្អាងយើងនេះណោះ។
ចា។
ហើយអញ្ជើញមកព្រះជន្មប៉ុន្មានហើយឥឡូវ?
ខ្ញុំ 82
ហើយ។ ហើយបានឃើញព្រលានថ្មីគេណា?
ចា ចង់មកមើលស្គាល់ចៅ ហើយចៅវាឡើងទៅលើ ខ្ញុំអត់ឡើង ឈឺចង្កេះពេក ដើរអត់រួច។
អូ
ចាំហ្នឹងហើយ។
ឥឡូវអត់បានឃើញព្រះអង្គនៅលើទេ?
អត់មានព្រះអង្គដែរ។
មានព្រះអង្គព្រះធំនៅលើ 9 ម៉ែត្រណា។
นี่แหละครับทุกท่าน นี่คือสนามบินใหม่ของกัมพูชา ก็จะมีชาวกัมพูชาเนี่ย คือไม่เคยเห็น เอาง่ายๆ ครับ แห่เข้าไปที่สนามบิน แล้วก็ถือธงชาติลากกระเป๋านะครับ วิ่งพยายามที่จะโชว์ให้ชาวโลกเห็นว่ากัมพูชาเนี่ยมีสนามบินนานาชาติแล้วนะ สนามบินใหม่ มาดูรายละเอียดนะครับ ที่เขาบอกว่าใหญ่กว่าสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้คือสนามบินของเขาเนี่ย ประกาศใช้อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับสนามบินนานาชาติเตโช มูลค่าสร้าง 5.5 หมื่นล้านบาท โครงการขนาดใหญ่ที่หวังจะเข้ามาพลิกโฉมเศรษฐกิจและการเดินทางของประเทศ สิ้นสุดการให้บริการเกือบ 7 ทศวรรษของสนามบินเดิม พร้อมเดินหน้าสู่เป็นศูนย์กลางการบินและโลจิสติกส์แห่งใหม่ของโลก <laughs> อันนี้คือเขาเอามาแปลเป็นภาษาไทยตามข่าวของกัมพูชา อันนี้รายละเอียดอีกนะครับ ว่าสนามบินนี้ใหญ่แค่ไหน สนามบินนานาชาติเตโชแห่งใหม่ของกัมพูชาในกรุงพนมเปญซิตี้ มีขีดความสามารถรองรับผู้โดยสารได้ระยะแรก 13 ถึง 15 ล้านคนต่อปี แล้วมีเป้าหมายจะรองรับให้ได้ถึง 45 ล้านคนต่อปีภายในปี 2593 2593 ปีนี้ปี 2568 อีกกี่ปีครับ ไม่รู้กี่สิบปีถึงจะถึง 45 ล้านคน ระยะแรกเนี่ยขอเอาสัก 13 ถึง 15 ล้านคนนะครับ อันนี้คือความอลังการของสนามใหม่ของกรุงพนมเปญนะครับ ดูหลังคานี่นะครับ มองไกลๆ นะ เอาง่ายๆ คือผมนึกว่ามัสยิด เหมือนมัสยิดของพี่น้องชาวอิสลามนะครับ ดูห่างๆ เหมือนที่มาเลเซีย เราไปมาเลเซียใช่ไหม เราก็จะเห็นมัสยิดเลอะเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ข้างในเนี่ยสร้างเป็นพระพุทธรูปนะฮะ ค่อนข้างจะไม่แมทช์กันสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ครับมาดูสนามบินสุวรรณภูมิว่าความยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ รายละเอียดนะฮะ สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยปัจจุบันรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 60 ล้านคนต่อปี โดยมีแผนพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 150 ถึง 180 ล้านคนต่อปีในอนาคต ปกติคือ 60 ล้านคนต่อปีนะ ถ้าเทียบใส่กัมพูชาระยะแรกเขาจะเอา 13 ถึง 15 ล้านคนต่อปี ในอนาคต 150 ถึง 180 ล้านต่อปี กัมพูชาเนี่ย 13 ล้านกับ 15 ล้านกับ 60 ล้านคนต่อปีเป็นคนละเรื่องกันเลยนะ อันนี้พูดถึงเรื่องความยิ่งใหญ่นะ ทีนี้มาดูว่า facility หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกไปที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย เขมรต้องพิสูจน์นะฮะว่า 13 ล้านคนถึง 15 ล้านคนต่อปีนี่จะได้หรือเปล่า ยังไม่รู้เลยนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ จุดเด่นก็คือมี Airport Link นะครับ ใครไปสนามบินสุวรรณภูมิทั่วโลกรู้นะครับ ใครไปแบงคอกไทยแลนด์เนี่ย ไม่จำเป็นต้องนั่งแท็กซี่ก็ได้ สามารถนั่ง BTS ใครอยู่ในเขตกรุงเทพนะครับ นั่ง BTS เลยครับ นั่ง BTS ไปต่อที่ไหนรู้ไหม สถานีมักกะสันนะครับ แล้วก็ไปต่อขึ้น Airport Link Airport Link นี่ก็ไปถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ผ่านรามคำแหง หัวหมาก บ้านทับช้างนะครับ สบายนะฮะ อันนี้คือความสะดวกสบายของสนามบินสุวรรณภูมินี่ติดอันดับโลก ติดท็อป 5 ของโลกนะครับ เรื่องความสวยงาม ความอลังการนะฮะ คุณดูนะครับ รูปทรงนะครับ หลังคาสนามบินสุวรรณภูมิดูไฮเทค ดูอินเตอร์นะครับ เหมือนสนามบินนานาชาติ International Airport จริงๆ แต่สนามบินของกรุงพนมเปญเนี่ย คุณดูนะครับ จะเหมือนรังนกก็ไม่ใช่อะ มันเหมือนสนามบินทั่วๆ ไป ที่ดูก็ไม่ได้ทันสมัยอะไรนะฮะ ผมว่ามันดูก็ปกตินะครับ แต่เขมรเนี่ย โอ้โห เหมือนไม่เคยเห็นนะครับ เห่สนามบิน ถือธงชาตินะครับ กูว่านับจากนี้ไปนะ เขาต้องขึ้นป้ายไว้ด้วยนะ ถ้าป้ายต้องขึ้นไว้ว่า ห้ามขอทาน นี่ผมเป็นห่วงเขมรมากเลย ตอนนี้เป็นห่วงกลัวว่าชาวเขมรนะครับ จะปล่อยคนขอทานเนี่ยไปนั่งขอทานอยู่หน้าสนามบินนะครับ อายเขา อายชาวโลกนะ ถ้าคิดว่าโอเค สนามบินเปิดแล้ว เศรษฐกิจดีขึ้น ตอนนี้เครื่องบินต่อเที่ยวต่อวันในกัมพูชา กรุงพนมเปญเนี่ย บินไปต่างประเทศ ถ้ามาเทียบใส่ประเทศไทยนั้นยังห่างกันประมาณ 50 ปีอยู่นะครับ เที่ยวบินอยู่ในเมืองไทยนะครับ โอ้โห ช่วงสงกรานต์ เฉพาะบินภายในประเทศเนี่ยยังจองล่วงหน้าแล้ว เฉพาะคนไทยเนี่ยนะครับ บินไปต่างประเทศนะครับ เต็ม ดอนเมืองเต็ม สุวรรณภูมิเต็ม ต้องจองล่วงหน้า สนามบินเขมรเขาจะไปเที่ยวไหนครับ แหล่งท่องเที่ยวในกัมพูชา นครวัด เต็มที่ก็ประมาณนั้น คิดจะบอกว่า โอ้โห ในอนาคต 13 ล้านคน 15 ล้านคนนะครับ ผมว่าไม่มีหรอกนะครับ เมืองไทยนี่พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับ ปีละ 40-50 ล้านคน นักท่องเที่ยวมาเที่ยวต่อปี 60 ล้านโดยปกติรองรับได้สบายนะ อันนี้เทียบใส่มันไม่ติดเลยนะ เพราะฉะนั้นคือเขมรเนี่ยทำอะไรก็เหมือนเป็นตัวตลกนะครับ เหมือนคนไม่เคยมีอะ เหมือนบ้านนอกอะ นึกออกไหมนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ